สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนกันแล้วนะคะ เดี๋ยว ขอถืออุปกรณ์ก่อนหอมแบบเยอะแยะมากมาย ไปค่ะ นี่นะคะ มันก็จะอีลุงตุงนางนิด นึงนะ คะ
When I wake up, I feel cozy, yeah.
Stand up, please. Pay respect to teacher. Good morning, teacher.
Good morning everyone. How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
I'm good. Sit down, please.
Thank you, teacher.
Okay. Today I want to teach alphabet of A B C and I want to teach subject. Subject แปลว่าอะไรคะ
วิชา วิชา
แปลว่าวิชาใช่ไหม ซึ่งคาบที่แล้วคุณครูอ่ะก็แบ่งให้คนละคนละคำคนละคำคนละคำแล้วเราก็เรียนรู้การเปิด
ใช่ค่ะ
dictionary แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วเราก็ได้คนละคำคนละคำวันนี้ คุณครูอ่ะจะถามนักเรียนว่าแต่ละคำอ่ะคืออะไรให้นักเรียนสะกดมาแล้วก็บอกคำแปลคุณครู แล้วก็จะสอนสนทนาถ้าทัน ก่อนอื่นท่อง A B C ให้มันได้ก่อน โอเค one two three
อ้าว A B C D E F F G H No no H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  โอเค I J K S S อันนี้คือ S S H H โอเค T U V W W W X X Y Z Z หรือ Z พูดสิ Z
กลับเข้ามาสู่บทเรียนของเรา ไปได้คำว่าอะไร อ่า ดังๆ subject โอเค พูดดังๆนะลูก อ่ะ
ต่อไปจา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 ได้คำว่าอะไรคะ ฮะ English ใช่ไหมคะ Spell please. E N N G L L I S H อ่านว่า English แปลว่าวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ต่อมาอ่ะนักเรียนเราจะพูดพร้อมกันนะคะ Art Art Science Science Subject Subject Math Math English English Physical Physical Biology Biology Music Music.
นี่นะคะก็หมดคาบไปแล้วในหนึ่งวันนะคะ ตอนเที่ยงเราจะไปทานข้าวกันไปค่ะ วันนี้จะกินอะไร ข้างบนก็จะเสียงดังหน่อย เพราะว่าเด็กเขาก็จะสวดมนต์ก่อนรับประทานอาหารนะคะ อันนี้สำหรับคุณครูก็จะลงไปทานข้าวอยู่ข้างล่างกับน้องอนุบาลนะคะ ซึ่งครูก็จะทานข้าวตรงนั้น วันนี้ตอนเช้าก็สอนป สี่ ในวิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็ป ห้า วิทยาศาสตร์ แล้วก็ป ห้า ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งจะสอนวนกันค่ะ วันนี้ได้เข้าป ห้า สองคาบรู้สึกว่าตอนบ่ายก็จะเป็นศิลปะป ห้า ด้วย กับข้าวเฮาก็ได้แนวนี้ละก็กินก็กินอยู่แนวบ้านๆนี่นะกินอยู่แนวบ้านๆต้มได้แล้วก็ได้ก้อยผัดเผ็ดปลาดุก แล้วก็ก้อยก้อยดิบส้มตำ
อาซ้ำอ่ะ
เกาเหลา
หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้ว นะคะฝนก็ตกนะคะ
ไปค่ะฝนกำลังตกหำนะคะ เอ้ยนางไปแลนไหมห้ามแลน เม็ดใหญ่ก็ได้ขึ้นท่านกับท่าน ขึ้นมีท่านกับมีท่านเว้ยป สี่ ศิลปะค่ะ เรียนศิลปะกับครูหญิงเก็บ
ใช้ปากกาดำวาดได้ไหมครับ
ดินสอ ถ้าโต๊ะใครไม่เรียบร้อย ถ้าโต๊ะใครเรียบร้อยแล้วมั่นใจว่าเรียบร้อยเดินมาเอาสมุดวาดรูปค่ะ
เอาแล้วนะ แล้วค่อยเล็มขึ้นไป มันน่าจะต่อเลยนะ ผมเยอะมากอะแม่ค่ะผมอยู่นะ
ถ่ายสวยๆลูก ถ่ายเดี๋ยวทำวุบวับ
ปิดเทอม
ชี้ด้วย
ปิดเทอม
สำหรับวันนี้ภารกิจหนึ่งวันนะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับการที่เราอยู่โรงเรียนว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ ค่ะ จบไปแล้วหนึ่งวันสำหรับการเป็นคุณครูนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย